ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดสองกับห้า ฟันห้า เจาะสองศูนย์ สองสาม สองหก ห้าศูนย์ และห้าสาม เม็ดเดียวห้าแปด ชุดสามตัว หนึ่งห้าแปด เจ็ดสองศูนย์ และสี่ห้าสาม
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ